สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหารพหุนามในตอนที่ 4 กันแล้วนะครับ โจทย์กันนี้ก็จะมีความยากขึ้นนะครับ px เนี่ย ผมให้ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ 7x บวก 10 หารด้วย dx x บวก1นะครับ โดยที่ x ลบ c เนี่ยเป็นตัวประกอบ โดยที่ตัวประกอบเนี่ยเท่ากับ x ลบ c นะครับ ให้หาก็คือหาผลหาร qx แล้วก็เศษ rx นะครับ แล้วก็ตอบว่า x บวก1เนี่ยเป็นตัวประกอบของ px หรือไม่นะครับ ขั้นต้นเลยเราก็ตั้งตัวที่จะเอามาหารกันคือตั้ง px ขึ้นมาก่อน x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ 7x บวก 10 หารด้วย x บวก1นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งหารโดยการเอา x บวก1เนี่ยไว้ข้างหน้า แล้วก็หารกับ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ 7x บวก 10 นะครับ ตอนนี้วิธีการหารเนี่ยก็ผมได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับ ก็คือ เราก็จะต้องทำให้ดูอีกนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าวันเราก็ตั้งเลยแล้วกันนะ x บวก1 x บวก1ตั้งก่อนนะครับ x บวก1เนี่ยคูณกับอะไรให้ได้ x กำลัง3ก็ต้องคูณกับ x กำลัง2นะครับ x กำลัง2คูณ x ได้ x กำลัง3 x กำลัง2คูณ1ได้บวก x กำลัง2แต่เนี้ยเราได้ x กำลัง3หน้าตาเหมือนกันแล้ว เราต้องเอาไปลบคูณลบเข้าไปนะครับ ทั้งวงเล็บเลย ใส่วงเล็บเข้าไปแล้วคูณลบหมด ลบคูณ x กำลัง3ได้ลบ x กำลัง3ลบคูณ x กำลัง2ได้ลบ x กำลัง2แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง2นะครับ x กำลัง3เป็นบวกเจอกับลบ x กำลัง3ก็เหลือ0นะครับ ลบ 4x กำลัง2ไปเจอลบอีกทีก็คือลบ 4x กำลัง2บวกลบ x กำลัง2ก็เป็นลบ 5x กำลัง2อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงลบ 7x ลงมา ตัวที่เราหาเอาไปคูณก็คือ x กำลัง2ใส่ไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูเราตั้งอีกทีหนึ่ง x บวก 1 เรามาดูว่า เราจะใช้ตัวอะไรไปคูณให้ได้ลบ 5x กำลังสองนะครับ ก็คือคูณด้วยกับลบ 5x ลบ 5x คูณ x ได้ลบ 5x กำลังสอง ลบ 5x คูณ 1 ได้ลบ 5x ตอนนี้ เราได้ลบ 5x หน้าตาเหมือนกันแล้ว เราต้องเอาไปกำจัดกันด้วยเครื่องหมายลบ แล้วก็คูณลบเข้าไปทั้งวงเล็บ ลบคูณลบ 5x กำลังสองเป็น 5x กำลังสอง ลบคูณลบ 5x เป็นบวก 5x อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวผลที่ได้เนี่ยเข้าไปใส่ 5x กำลังสอง บวก 5x นะครับ ลบ 5x กำลังสองเจอกับบวก 5x กำลังสองเหลือ 0นะครับ ลบ 7x บวก 5x เหลือลบ 2x นะครับ ดึงบวก 10 ลงมา ตัวที่เราเอาไปคูณก็คือลบ 5x ใส่ข้างบน อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็ หาว่า ใส่ x บวก 1 ไว้ก่อนนะครับ อะไรที่คูณกับ x บวก 1 แล้วได้ลบ 2x ก็คือลบ 2 ลบ 2คูณ x ได้ลบ 2x ลบ 2คูณ 1 ได้ลบ 2 ตอนนี้เราต้องเอาไปใส่ลบเพื่อที่จะเอาไปลบกัน ลบเจอกับลบ 2 เป็น 2x ลบ เจอกับลบ 2 เป็นบวก 2 ก็จะได้เป็น 2x บวก 2 ลบ 2x เจอบวก 2x เหลือ 0 นะครับ บวก 10 เจอ 2 เป็น 12 นั่นเอง ตอนนี้เราได้เศษแล้ว เศษ 12 ตัวที่เอาไปคูณก็คือลบ 2 ใส่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ เราจะรู้ว่า x กำลัง 3 ลบ 4x กำลัง 2 ลบ 7x บวก 10 เนี่ย หารกับ x ลบ 1 เนี่ย มันจะได้ x กำลัง 2 ลบ 5x ลบ 12 เหลือเศษ 12 นะครับ ตอนนี้เราได้ qx แล้ว qx เท่ากับ x กำลัง 2 ลบ 5x ลบ 2 นะครับ เราได้ rx และ rx ก็คือเศษ 12 วิธีการเขียนตอบให้เราเขียน px กับ dx นะครับ px ก็คือ x กำลัง 3 ลบ 4x กำลัง 2 ลบ 7x บวก 10 ส่วนด้วย x บวก 1 เท่ากับตัวนี้ผลหารที่ได้มา x กำลังสอง ลบ 5x ลบ 2 ของ 12 ส่วน x บวก 1 นะครับ หรือเราจะตอบอย่างนี้ก็ได้ ว่า x กำลังสอง ลบ 5x ลบ 2 ที่คูณอยู่กับ x บวก 1 บวก 12 แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือผลหารของมันที่มันเหลือเศษ 12 แต่ถามว่าถ้าทุกตัวรวมกันได้ตัวเดิมไหมได้ตัวเดิมนะครับ แต่ผมจะรวมกันให้ดู x กำลังสองคูณกับ x ได้ x กำลังสาม x กำลังสองคูณ 1 ได้บวก x กำลังสอง ลบ 5x คูณกับ x ได้ลบ 5x กำลังสอง ลบ 5x คูณ 1 ได้ลบ 5x ลบ 2 คูณกับ x ได้ลบ 2x ลบ 2 คูณกับ 1 ได้ลบ 2 บวก 12 อย่างนี้นะครับ x กำลัง3เนี่ยไม่มีตัวอะไรมาเพิ่มลด มันก็จะเป็น x กำลัง3เหมือนเดิม บวก x กำลังสองลบ 5x กำลังสอง กำลังเท่ากัน บวกกันก็เอาฐานมาลบกัน x กำลังสองลบ 5x กำลังสองเหลือลบ 4x กำลังสอง ถ้าเรากลัวงงเราก็ตัดออกไปก็ได้นะครับ ลบ 5x เจอกับลบ 2x เป็นลบ 7x ลบ 2 บวก 12 เหลือ บวก 10 เราจะเห็นว่าเนี่ย x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ 7x บวก 10 เนี่ย มันเท่ากับ px เลย นะครับ ก็คือ หารมาได้ตัวนี้คูณกลับไปก็ได้ที่เดิมนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาเช็คว่าเป็นตัวประกอบหรือไม่ เราดูที่เศษเลย เศษ 12 แสดงว่ามันไม่ใช่ตัวประกอบ แต่ x ลบ c เนี่ย เราสามารถเอามาหา ตัวประกอบได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาทำทั้งชุดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าทั้งชุดนี้เราทำเพื่อหา qx คือหาผลหารออกมา ว่ามันได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าหาแค่ตัวประกอบเฉยๆนะครับ วิธีทำก็คือ x ลบ c นะครับ หาตัวประกอบ x ลบ c ดังนั้น x บวก 1 เนี่ย มันมาจาก x ลบ กับลบ 1 มันจึงได้ x บวก 1 นะครับ มันคือ x ลบกับลบ 1 ดังนั้น p ของ ที่หารด้วย x บวก 1 มันก็คือ p ลบ 1 นั่นเอง มันจะได้ ลบ1กำลัง3ลบ4ลบ1กำลัง2ลบ7คูณกับลบ1บวก10อย่างนี้นะครับ ลบ1กำลัง3ได้ลบ1ยกกำลังคี่เนี่ยจะได้เครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะครับ ลบ1คูณ2ลบ1กำลัง2เนี่ยได้1 1คูณลบ4ได้ลบ4ลบ7คูณลบ1ได้บวก7บวก10 17ลบ5เหลือ12เห็นไหมฮะเศษ12เนี่ยมันเท่ากันเลย ก็คือเราสามารถใช้สูตร x ลบ c ได้นะครับ ในการหาตัวประกอบของพหุนาม ถ้าถามว่า x บวก1เนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวประกอบของพหุนามคือมันหารลงตัวมันไม่เหลือเศษ คือถ้าหารมาแล้วมันต้องเท่ากับ0อันนี้เป็นนะครับ แต่ถ้าอันเนี้ยมัน12ดังนั้น10 0เนี่ยไม่เท่ากับ12ก็ไม่เป็นนั่นเอง มันต้อง0 0มันต้องเท่ากับ0นะว่าง่ายๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ